โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับช anel ของผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาจัด tier list ของทีมถึก ให้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆไป ลองใช้ตัวละครกันได้นะฮะ ก็ tier list เนี้ยผมบอกไว้ก่อนว่าผมจัดจาก ประสบการณ์ของผม แล้วก็บางตัวผมก็อ่าน skill เอาแล้วก็มาจัด เพราะว่าบางตัวผมก็ยังไม่มี หรือว่ายังไม่เอาไป test แต่ว่า ถ้าลองอ่าน skill ดูเนี่ย ก็ผมก็ประมาณเอานะครับว่ามันจะอยู่ประมาณไหน โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละตัวเลยนะ ว่าแบบแต่ละตัวเนี่ยทำไมผมถึงให้ tier S tier A อะไรประมาณเนี้ย มา ตัวแรกครับเพียวตัน เพียวตันผมบอกเลยว่ามันคือตัวละคร เสาหลักหนึ่งในเสาหลักของทีมถึกเลยก็ได้ เพียวตันเนี่ย
ขอให้หลุดพ้นจากความวุ่นวายของสงคราม
จะบอกว่าพี่แกคือกระสอบทรายก็ไม่ผิดนะ แต่เป็นกระสอบทรายที่มีหนามอ่ะ เพราะว่าพี่แกเนี่ยมี passive ที่บอกว่าเมื่อตัวเองถูกโจมตีครบ 4 ครั้ง จะทำ fix damage 1,100 ให้กับศัตรูทั้งหมด ถ้าอัพ C6 ก็เป็น 1,485 ซึ่งมันเป็นตัวเป็นหนึ่งในตัว damage ของทีมถึกเลยก็ว่าได้ แถมเพียวตันเนี่ยจะมี passive ที่บอกว่าถ้าเลือดตัวเองต่ำกว่า 50% จะ heal ขึ้นมาเท่ากับ 165% ของพลังป้องกันตัวเอง 2 ครั้ง ก็คือมัน heal ได้ 2 ครั้ง แต่ถ้าอัพ C2 ก็ heal ได้ 3 ครั้ง ซึ่งไอ้ passive ตัวเนี้ยมันช่วยให้ตัวละครมันอึดมากๆ แล้วก็ทำให้ยืนได้นานๆเลยครับ คือ arena ตอนเนี้ย แค่จะวัดกันที่เพตันกันแล้วนะ <laughs> วัดกัน late game ก็คือวัดเพตันกันนะเพตันใครอึดกว่าก็ชนะอะไรประมาณนั้น ก็เป็นตัวละครที่สำคัญมากในทีมถึกนะครับตัวนี้ ส่วน skill ของเพลตันเนี่ย skill เนี้ย เปลี่ยนเลือดศัตรูเป็น 32% แล้วก็ขจัด buff 2 ผล skill นี้ค่อนข้างจะดี เพราะว่ามันต่อเลือดศัตรูได้ แล้วก็ล้าง buff พวกซอมบี้อะไรลงไปนอนได้เหมือนกัน ส่วน skill ที่ผมว่าเฉยๆ ถ้าออกอันนี้มาก็อาจจะแบบ ขัดๆนิดหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากนอกจาก damage นิดนึงกับ heal ตัวเองนิดหน่อย ที่ปกติของเฮลตันเนี่ยมี ลดพลังโจมตีศัตรูที่ตีไปก็ช่วยให้ damage มันเบาลงนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก โดยรวมแล้วเพลตันเนี่ยเป็นตัวละครที่เอามายืนรอ late game มานั้นครับ ยืนรอซัดศัตรู late game โอเค ตัวต่อไปคาม่า คาม่าเป็นตัว damage หลักของทีมถึกครับ
ทุกสิ่ง ล้วนอนิจจัง
passive ของคาม่ามีเพิ่มปริมาณความเสียหายให้กับตัวสมดุลทั้งทีม ก็คือรวมตัวมันเองด้วย แล้วก็เมื่อตัวเองถูกโจมตีเข้าเป้า1ครั้งได้ buff ยืนหยัด1 stack ทับกัน4 stack buff ยืนหยัดคืออะไร buff ยืนหยัดคือ เพิ่มป้องกัน 13% ก็คือมันจะทุกครั้งที่มันโดนโจมตีเนี่ยมันจะได้ stack ขึ้นมาบนหัว1อัน แล้วก็มันทับกันได้4 stack ก็คือมันจะเพิ่มป้องกันไปเรื่อยๆ4 stack ก็คูณเข้าไปก็ประมาณ 52% พลังป้องกันมันก็เยอะเยอะมากครับมันอึด แล้วก็มี passive อันหนึ่งก็คือลดทอนให้กับพันธมิตรทั้งหมด3ครั้ง ก็คือลดความเสียหายที่ได้รับ 20% 3 ครั้ง แล้วก็เมื่อตัวเองโจมตีครบ2ครั้งมันก็จะได้ buff อันนี้ขึ้นมาอีก แล้วก็ถ้าคาม่า C2 ตัวเองจะได้ buff บล็อก 33% ซึ่งบล็อก 33% ให้ตัวเองเนี่ยมันจะทำให้มันปั้นของได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไปสามารถไปทำ damage ได้ อ่ะ คาม่า skill นี้ มี heal เท่ากับปริมาณความเสียหายที่ทำได้ก็คือเป็น skill ที่ตี3คน ทะลุทะลวงตีตามพลังโจมตีกับพลังป้องกันตัวเอง แล้วก็ถ้ามันมียืนหยัดเนี่ยจาก passive อันนี้ครบ4อัน มันจะ ทำ damage เพิ่มก็คือมันจะแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันไม่ครบเนี่ยสมมติเรามีแค่3 stack มันก็จะไม่ใช้นะมันก็จะแรงแรงเท่าเดิม ซึ่ง คาว่าถ้า C6 จะเปลี่ยนจากตี3คนมาตีทั้งทีม มันก็จะช่วยให้ damage เนี่ยมันแรง แรงแบบ ศัตรูตายทั้งทีมได้แล้วก็ heal แรงขึ้นด้วยถ้ามาตีกับศัตรูทั้งหมดใช่ไหมมัน heal ตามความหายทำได้มันก็จะ heal แรงขึ้นถ้าเป็น C6 ของ skill นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือทำ damage เฉยๆแล้วก็ตีปกติมี ลดปริมาณความเสียหายให้ศัตรู3ตัวก็คือทำให้มันเบาลงอ่ะนิดนึง 6% หลักๆของคาม่าเนี่ยคือ skill นี้ครับ ปาดศัตรูอันเนี้ยผมบอกนะ skill เนี้ยโคตรแรง skill เนี้ยมันแรงมากครับถ้าครบ4 stack นะโคตรแรงคือมันปาดทีเดียวทีม speed ลงไปนอนกันหมดเลย แล้วมัน heal ด้วยก็คือเป็นตำแหน่งตัว heal ของทีมถึกแล้วก็เป็นตัว damage ทีมถึก ซึ่งสำคัญมากเพราะว่าทีมถึกเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องแบบยืนเฉยๆรอเขาตีอย่างเดียวนะ มันต้องทำ damage อัดศัตรูด้วยมันต้องปิดศัตรูด้วย ไม่งั้นมันก็ยืนไม่ไหวเหมือนกันซึ่งคาม่าเนี่ยจะมาช่วยเรื่องการ heal เพื่อนแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดปิด damage ใส่ศัตรูได้ สำคัญมากครับ แต่ถ้าคาม่าเนี่ยมันจะเก่งจริงๆที่ C6 C2 พอ C2 เล่นได้แต่ว่าเก่งจริงๆคือ C6 จะเป็นตัวที่ปั้นค่อนข้างยากแล้วก็ค่อนข้างสำคัญทีมถึก เป็นเรียกว่าเป็นตัวที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะคาม่าเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่มีคาม่ามันจะไม่มี damage แล้วมันจะฆ่าใครไม่ตายแล้วก็ไม่มีฮิวตรงนี้ด้วย คาม่าก็เป็นประมาณนี้ฮะ ส่วนตัวต่อไป ลูดี้ ลูดี้
ผู้รับใช้เจตจำนงแห่งแสง
เป็นตำแหน่ง buff อึด buff อึดให้ทีม เพราะว่า passive ของลูดี้มีเพิ่มพลังป้องกันให้ทั้งทีม ซึ่งอันนี้สำคัญมาก เพราะว่ามันจะช่วยให้ทีมอึดขึ้นเยอะ คือถ้าคุณ เล่นแล้วแบบไม่ใส่ลูดี้เนี่ย มันจะไม่ passive ตรงเนี้ย มันจะบางลงเยอะนะ ทีมคุณจะบางลงเยอะมาก ถ้ามีเพิ่มป้องกันเนี่ย แถมตัวเองก็อึดด้วย เพราะตนเองมีลดทอนให้ตัวเอง passive ของลูดี้ก็มีปานนี้ แต่ที่ดีของลูดี้เนี่ยคือ skill ยกโล่ครับ ยกโล่เนี่ยจะได้ลิงก์ก็คือมันจะแบ่งความเสียหาย ที่ได้รับ เข้ากับทั้งทีม ก็คือสมมติคุณโดนตีตัวหนึ่งใช่ไหม มันก็จะแบ่งความเสียหายที่ได้รับอะ เข้ากับเพื่อนทั้งทีม แล้วมันจะเบาลงก็คือเราโดนเบาลงมาแหละ แล้วก็มีล้าง debuff หนึ่งอัน อัปเกรด skill ก็คือลด damage จากลิงก์10%ก็คือมันจะเบาลง 10%นะ ซึ่งของดีของลูดี้อยู่ตรงนี้ฮะ C6 ของลูดี้ มียกโล่ปุ๊บมันจะคุ้มกันการเคลื่อนไหว2 turn ก็คือ ทั้งทีมเราจะไม่โดน CC ประเภทอัมพาตหินช็อต stun อะไรพวกนี้ที่มันห้ามขยับอะ ซึ่งมันดีมาก เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการตอนเนี้ย คืออัมพาตคือผมจริงๆนะการอัมพาตการหินของเขาละได้เนี่ย มันดีมากต้นเกมคือเปิดมายกโล่แล้วก็ไม่โดนสถานะ2 turn นอกจากว่าเขาจะเร่งออกนะ ถามว่ามันช่วยยังไง ทีมถึกเนี่ย ถ้าโดนสถานะมันจะโดน damage ศัตรูโถมมาไวมากแล้วเราจะสวนไม่ได้ แล้วเราก็จะตาย ซึ่งรูดี้ มาทำหน้าที่ในการต้านสถานะ ที่มันน่ารำคาญในทีม เช่นอัมพาตอัมพาตคือ มันจะขยับไปได้ แล้วก็บล็อกเป็นศูนย์ซึ่งแย่มาก เพราะว่าถ้าบล็อกเป็นศูนย์ปุ๊บ เราจะโดน critical แล้วเราจะตาย ส่วนอีกอันหนึ่งที่แก้ได้ใน meta นี้คือหินของคางูระ ก็คือมันคางูระชอบเปิดมางับใช่ไหม แล้วก็กดรูดี้ยกโล่ล้างไปเลย แต่หลักๆที่ผม เอามากันเนี่ย มันก็คือเอามากันอัมพาตเลยนะครับ เพราะอัมพาตคือสถานะที่แบบฆ่าทีมถึกได้ดีที่สุด เพราะมันทำให้ทีมถึกบางเป็นกระดาษเลยอัมพาตเนี่ย ส่วน skill นี้ก็ไม่มีอะไรมาก ตีมันจะโดดไปสับตัวหนึ่งแล้วก็ stun เรียงตามจำนวน buff มากสุดนะ คือใครมี buff มากสุดศัตรูก็คือมันจะโดดไปสับแล้วก็ stun ตีปกติรูดี้ไม่มีแต่มากเป็นตีปกติทั่วไป โดยรวมแล้วรูดี้คือตำแหน่งเพิ่มถึก แล้วก็ต้านสถานะล้างสถานะไอทีม สำคัญมากรูดี้ ตัวต่อไปอลิส อลิสเนี่ยเป็นตำแหน่ง heal เป็นตัว heal ที่ดีที่สุด ในเกมตอนนี้นะผมคิดว่า
ใช้ตายต้องเปลี่ยนไอเทมแล้วสินะคะ
ถ้าเป็นเรื่อง heal เนี่ย มันดีสุดในเกมครับ เพราะว่า skill มันมี heal ตัวเอง แล้วก็สอง skill เนี่ยมัน heal ได้หมดเลย ตีปกติ ก็มี heal อลิส passive คือเพิ่มป้องกันให้ทีมหนึ่ง turn ก็เปิดมาเพิ่มป้องกันหนึ่ง turn แค่นั้น แล้วก็เมื่อตัวเองถูกโจมตีมันจะ heal ตัวเอง 9%ของ HP สูงสุดตัวเอง แต่ว่ามีโอกาส 25%นะ ก็คือถ้ามันโดนตีแล้วมัน อันนี้มันติดเนี่ย มันก็จะ heal ตัวเองขึ้นมา 9%ก็ทำให้มันอึดขึ้น บางทีมันโดนตีตีรัวๆมันก็ heal ตัวเอง heal ตัวเองขึ้นมา มันก็ไม่ตายสักทีอลิสเนี่ย ส่วน skill นี้อลิสก็คือ heal ทั้งทีม ง่ายๆก็คือเปิด heal skill นี้ เพิ่มป้องกันทั้งทีม 3 turn แล้วก็ฟื้นฟูต่อเนื่อง ก็คือมันจะ heal 15%ของ HP สูงสุด เมื่อเข้า turn ของตัวนั้นนะ ถ้า C6 ก็คือเพิ่ม heal ที่รับอีกเพิ่มเข้าไปอีกก็คือจะ heal ทั้งทีมจะ heal แรงขึ้น ไม่ว่าจาก heal ของอะไรก็ตามจาก heal ของอลิส heal ของลีน่า heal ของคาม่ามันก็จะ heal แรงขึ้นหมดเลย ส่วนตีปกติของอลิสก็ไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าเป็น C2 มันจะให้ buff ฟื้นฟูต่อเนื่องเหมือนกับอันเนี้ย ให้หนึ่งตัวเมื่อตีปกติ อันนี้คือตำแหน่งตัวยื้อของทีมถึกครับ ถ้าเราไม่มีตัว heal ในทีมถึกเนี่ย มันก็จะตายไวกว่าเดิม อลิสก็จะมาช่วยในการ heal ยื้อให้ทีม นั่นแหละครับตำแหน่งของอลิสคือแค่เลย เอามา heal ยื้อ เพราะมัน heal ที่สุดในทีม ในเกมแค่นี้แหละ <laughs> พูดจริงๆนะอลิสคือเอามายืน heal เฉยๆเลยอ่ะ ตัวไปลีน่า ลีน่าผมให้ S เพราะว่า
สวรรค์สาป
ลีน่าเนี่ย
เดียว
passive มันมีต้านทานผลครับ ต้านทานผลคือมันจะ ช่วยต้าน สถานะให้ทีม ได้ ขนาดหนึ่งเลย แถมตัวมันเองเนี่ยมันมี heal ให้ทีมด้วยก็คือมาช่วย heal กับอลิสเป็นตัว heal คู่กันสองตัว คุณจะสังเกตว่าไอ้ตัวที่ผมเอามา S ข้างบนเนี่ยมันคือทีมถึก <laughs> มันคือทีมถึกปัจจุบันที่เขาเล่นกันฮะไอเพลตันคามาลูดี้อลิสลีน่าเนี่ยมันคือทีมถึก meta เลย ซึ่งผมให้ S มันคือมันเก่งจริงๆตัวนี้พวกนี้มันเก่งจริงๆ แต่ลีน่าเนี่ย มันมี skill เนี้ย ที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาเล่น arena นะ ออกทีก็คือเหมือนเราเสีย turn ฟรีอ่ะ เพราะว่ามันมีแค่แบบ buff damage มันคือตัวตีบอสอะ arena แต่มันมีต้านทานไงเขาเลยเอามาใส่กันเขาใส่ลีน่าเพราะเอามาต้านทานนั่นแหละ แล้วก็มันมี heal ให้ทีมด้วย ตำแหน่งของลีน่าก็จะเป็นตัวต้านสถานะกับตัว heal ให้ทีมนะฮะ โอเค ตัวไป tier A เจฟ ผมว่าคงสงสัยว่าทำไมผมเอาเจฟมาถึงมาอยู่สูงขนาดนี้ คือจะบอกก่อนว่าเจฟเนี่ย มันเป็นการทดลองของผมเองครับคือผมเอามาให้สูงขนาดเนี่ย คือผมเอาเจฟมาเล่นแล้วมันแรงขึ้นอ่ะผมก็เลยให้มันสูงอ่ะ เล่นแล้วมัน work อ่ะเจฟคือตัวมันเนี่ยมีตอบโต้แล้วก็ตัวเองมีเพิ่มป้องกันตามพลังโจมตีก็คือยิ่งโจมตีแรงป้องกันมันยิ่งเยอะแต่มันเพิ่มได้สูงสุดแค่1,100นะ แล้วก็มีตอบโต้ ตอบโต้ก็คือเมื่อโดนตีมันจะตี ใส่ศัตรู3ตัวมันจะโต้กลับไป3ตัวแล้วก็ติดมีโอกาสติดเผา 35% ถ้า จะเจฟใส่ C2 มันจะมีต้านการเคลื่อนไหว3 turn ก็คือเมื่อโดนสถานะควบคุมต่างๆ C6 เผาแรงขึ้นง่ายๆซึ่งไอ้ตอบโต้ของเจฟเนี่ย ผมเอามาทำลายโล่ของพวก ทีม speed ฮะเช่นคาย เนี่ยมันมีโล่กัน damage ใช่ไหมแล้วบางทีผมบอกเลยคาม่าเวลาปาดไปเนี่ยคือถ้าคาม่าปาดแล้วมันต้องฆ่าได้มันต้องฮิวได้ ซึ่งบางทีคาม่ามันปาดไปแล้วมันติดโล่เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ในวิดีโอก่อนที่รีวิวเจฟไว้ มันติดโล่แล้วมันก็ไม่ตาย ผมก็เลยเอาใส่เจฟมา โต้ กับเผาให้โล่มันหายคือตำแหน่งของเจฟเนี่ยคือตำแหน่งเอามาโต้มาตอด แล้วก็ตัวมันเนี่ยคือมันตีแรงครับมันต้องใส่ attack ใช่ไหมมันก็ตีแรง เป็นตัวรับตีนคายครับ <laughs> มันคือตัวกระสอบทรายให้คายมันตีถามว่ามันตายไหม มันตายครับก็นั่นแหละเอามาให้มันตายแทนเพลตัน เราจะได้มีเพลตัน เล่น late game ก็คือใส่ตัวเนี้ยคู่เพลตันใช่ไหม แล้วก็ให้มันโต้ละลายโล่คายไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้มันรับ damage คายไป แล้วปล่อยมันตาย ซึ่งมันจะตายก่อนจะตายเนี่ยคือเจมก็อึดนะมันก็ไม่ได้บางๆขนาดตายง่ายๆนะมันก็อึดพอสมควร กว่ามันจะตายเนี่ย มันก็ประมาณแบบกลางเกมแล้วที่แบบเฮ้ยโล่มันก็หายหมดละ ทีเนี้ยเราก็พอเจฟตายแล้วก็จะมีเพลตันแบก ก็คือที่เหลือเป็นหน้าที่ของเพลตันละ มันคือตัวเอามาถลุงโล่กับ รับคาย แล้วก็ skill มันก็ไม่มีนะมากตี5เป้าเผา skill นี้ตี5เป้า stun อันนี้ก็ใช้ได้เลยเพราะว่าถ้ามัน stun โดนพวกตัว damage เนี่ย สนุกแน่ ตีปกติก็ตีแล้วก็เผา หลักคือตัวเอามาละลายโล่ศัตรูนั่นแหละฮะ เจฟเนี่ย ตัวไปเฮเลเนีย อีกแล้วครับตัวแปลกๆเฮเลเนีย ทำไมผมถึงเอาเฮเลเนียอยู่บนนี้ ใคร ไม่รู้แต่ผมบอกเลยนะตัวเนี้ยเป็นตัว
ขอสาบานชัยชนะด้วยโล่นี้
มันคือตัว secret ครับที่ เอามาเล่นทีมถึกแล้วมันเก่งพอสมควรเลย เฮเนียเนี่ยเป็นตัวสายป้องกันอ่ะผมบอกเลยบอกก่อนนะ passive ของเฮเนียคือ เมื่อตัวเองถูกโจมตี5ครั้งมันจะ heal เพื่อนเท่ากับ30ของพลังป้องกันตัวเอง1ตัวนะแต่ถ้า C6 ก็ heal 2คน ตัวเองเพื่อป้องกันก็จะอึดขึ้น ด้วยความที่ตัวเองมันเป็นสายโล่เนี่ยสายธาตุดินอะ base stat พวก HP กับป้องกันมันจะสูงกว่าตัวปกติ เราเพื่อป้องกันให้ตัวเองเข้าไปเนี่ยมันก็จะอึดขึ้นกว่าเดิม ที่เด็ดของเฮเนียคืออันนี้ มันมีขยัด debuff 1อัน แล้วก็พลาดมีพลาดเป้า 40% พลาดเป้าคืออะไรก็คือ ใครที่โดนพลาดเป้าไปก็จะตีเป็นเลขเทาๆมันก็จะเบาลง แล้วก็สถานะก็จะไม่ติด ก็คือทำสถานะใส่ศัตรูไม่ได้อะใครโดนพลาดเป้าไปนะ มันเหมือนสับสนของลินใช่ประมาณนั้นแล้วก็มีล้าง debuff 2อัน ซึ่งอันนี้ดีมาก คือตัวเนี้ยมันเอามาแทนพวกคนที่ยังมีตัวละครไม่ครบทีมเนี่ยอย่างเช่น ลูดี้คุณยังไม่ C6 เนี่ยคุณก็เอาเฮเลเนียมาล้าง debuff ได้เหมือนกันเอามาทำพลาดเป้า คือตัวมันเหมือนจะไม่ประโยชน์นะซึ่ง skill เนี้ยไม่ประโยชน์เลยเขาบอกเลยอ๋อ skill นี้คือลำไยมาก แต่คือมันช่วยทำให้ทีมอึดขึ้นเพราะว่าตัวมันยืนเฉยก็มี heal แล้วแถมตัวมันอึดกว่าด้วยแล้วคนก็ถามว่าเฮ้ย meta เนี้ยเอลิเซียไม่ดีกว่าเหรอเพราะว่าเอลิเซียเนี่ยมีล้างให้ทีม มันก็ดีกว่า <laughs> ผมบอกนะเอลิเซียมันก็ดีกว่าจริงๆแต่เฮเนียเนี่ยมันทำง่ายครับคือเอาง่ายคือตัวปั้นง่ายอ่ะ แถมตัวมันอึดกว่าเอลิเซียด้วยเพราะว่ามันเป็นสายป้องกัน base stat มันก็จะอึดกว่าเอลิเซียอยู่แล้ว เอลิเซียเนี่ย คือถ้า เอามาเล่นเนี่ยบางทีมันจะโดนโซ่คายเล็ง เพราะว่าตัวมัน attack เยอะเหมือนกันมันก็จะตายไว แต่ตัวเนี้ยคือมันเป็นตัวถึกเป็นสายป้องกันมันก็จะอึดกว่าตัวเอลิเซีย เอาง่ายนะผมบอกตัวนี้เป็นตัวที่ ตัวทางเลือกดีกว่าตัวทางเลือกที่คนของไม่ครบเอามาเล่นได้ แล้วมันพอแบบ พอทำแบกทีมได้อยู่ แต่คุณพอคุณมีของครบอะไรคุณก็ถอดนี่ออกไปเลย ไปนะเฮเลเนีย ตัวไปโรซี่ โรซี่เนี่ยผมคิดว่าคนอาจจะมีกันไม่เยอะ หรืออาจจะมีเยอะก็ได้เพราะว่าเกลือโรซี่ออกมากันอะไรประมาณนี้
ขอเทพธิดาคุ้มครอง
แต่โดยรวมแล้วน่ะโรซี่นะ ตำแหน่งหน้าที่ของเธอก็คือยืนเฉยๆครับ ผมไม่ได้พูดเล่นด้วยโรซี่ตำแหน่งของเธอคือยืนเฉยๆยืนเฉยๆรอชุบเพื่อนอย่างเดียวเลยโรซี่ ผมพูดเลยโรซี่เนี่ย skill นี้ออกมาก็หวังผลได้นิดหน่อยเพราะมันมี death ไง ก็อาจจะ death โดนเพลตันได้อะไรอย่างนี้ แถมตัวมันอึดนะเพลตันไอโรซี่เนี่ยตัวมันอึดเพราะว่า มันเพิ่มป้องกันตาม HP เยอะตัวเองยิ่ง HP เยอะมันก็จะยิ่งป้องกันสูง แถม ถ้าเลือดต่ำกว่า 50% มันจะ ต้านความเสียหายทั้งหมด2 turn ก็ได้โล่2 turn โรซี่จะเป็นตำแหน่งที่เอามาชุบ เพื่อน2คน หรือเฉยเราชุบเพื่อน แต่ตัวมันจะแพ้จูริ มันจะแพ้จูริเพราะว่าจูริห้ามชุบ แค่แหละโรซี่ตัวมันมีแค่เลย เอามาชุบเพื่อนซึ่งมันดีนะเพราะว่าตัวมันอึดคือตัวหนึ่งเลยคือตัวมันอึด มันจะตายหลังเพื่อนเพื่อนแน่นอน ตัวไป อีวาน ทำไมผมถึงให้อีวานอยู่แบบอยู่ B บน
ออกไปผจญภัยกันไหม
อีวานเพราะว่าอีวานมี passive เพิ่มพลังป้องกันเหมือนรูดี้ครับคือใครที่ยังแบบ ไม่มีรูดี้ผม พูดเลยว่าใส่อีวานมาเฉยๆก่อนก็ได้เพราะว่ามันเพิ่มป้องกันคือถ้าแบบไม่มีจริงๆนะ ตอนนี้จะมีคนแล้วคนนั่นแหละเพราะว่ามันใบเลือก Seven Knights มาให้อ่ะ แต่ว่าถ้ายังไม่มีรูดี้เนี่ยใส่อีวานมาก่อนก็ได้เพราะว่าเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็มียกโล่ ให้เพื่อนหน่อยก็ไปเพิ่มบล็อกก็ทำให้ปั้นของง่ายขึ้น แต่หลักคืออีวานเอามาแทนรูดี้ ในช่วงที่คุณจะไม่มีครับแค่เลยอีวาน ตัวไป วิกตอเรีย เอาอีกแล้วครับวิกตอเรีย ตัวตีบอสทำไมถึงเอามาอยู่ในทีมถึก เพราะว่า
ลังเลอะไรเจ้าเด็กน้อย
วิกตอเรีย มี passive ลดทอนกายภาพให้แถวหลัง 22% ก็คือเราจะโดน damage กายภาพเบาลง แล้วก็มีการอัมพาต ตัวละครมีแค่เลยครับมีแค่เอามายืนเฉยกันอัมพาตกับ ลดทอนกายภาพ ทำให้ทีมอึดขึ้นแล้วก็มีต้านสถานะ ซึ่งการอัมพาตเนี่ยผมว่า มันดีนะสำหรับคนที่แบบเจอโค้บ่อยๆเนี่ยสมมติคุณเจอโค้บ่อยๆใช่ไหม คุณใส่วิกตอเรียมาแก้ได้นะแก้โค้ได้ เพราะว่าระเบิดโค้มันเป็นอัมพาต ถ้าโค้ระเบิดมาแล้วก็ไม่โดนอัมพาตโค้ก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วแต่ skill วิกตอเรียมันจะไม่ดีนะ skill มันไม่ดีเลยสักอันครับสองอันเนี่ยคือเอามายืนเฉยๆตัวเนี้ย ก็เป็นตัวทางเลือกตัวหนึ่งสำหรับคนที่รำคาญโค้นะฮะผมบอกเลย แค่รำคาญโค้รำคาญคายเนี่ยใส่มาได้เลยวิกตอเรีย แต่ถ้าคุณมีตัวที่ดีกว่าคุณก็ใส่ได้พวกตัวข้างบนเนี่ยนี่ก็เป็นตัวทางเลือกกันส่วนใหญ่ตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวทางเลือกหมดเลยนะว่าแบบคุณยังไม่มีตัวพวกบนๆพวกเนี้ยที่เล่นได้บนๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแบบเก่งๆของทีมเนี่ย พวกที่เหลือก็เป็นตัวทางเลือกที่คุณสามารถใส่ออกมาแบบแก้ได้แล้วคือ พวกตรงการสถานะแบบเนี้ยผมใส่มาเพราะว่าเผื่ออนาคตด้วยนะเพราะถ้าแบบ meta มันเปลี่ยนเนี่ยแล้ว บางทีเราอาจจะต้องเอาพวกตัวกันสถานะมาใส่จริงๆก็ได้รูดี้อาจจะกันไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ พิตอเลียคือเอามากันเอามาพาดกับลด damage ได้ก็คืออึดขึ้นนิดหน่อย ตัวไปลุก
ชัยชนะเป็นของเรา
เนี่ยมี passive คือเพิ่มบล็อกให้ทีม 19% แล้วก็ตัวเองมีลดทอนกายภาพ 24% ลุกเอามาเพิ่มบล็อกให้ทีมครับตัวเนี้ยผมว่าเป็นตัวที่แปลกมาก เพราะว่ามันเป็นไอบล็อกเนี่ย มันเป็น stat ที่ ส่วนใหญ่เราทำอุปกรณ์อ่ะมันก็เกือบร้อยอ่ะอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็ลุก C6 มีก็คือมันก็คือเพิ่มบล็อกให้ทีมเพิ่มขึ้นอ่ะคือตัวเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นตัวละครที่ เอามาแล้ว คุณจัดของง่ายขึ้นอ่ะ สำหรับคนที่แบบ ยังไม่มีของบล็อกเยอะๆหรือแบบไม่อยากใส่บล็อก ใส่เสื้อบล็อกอ่ะอยากใส่เสื้อมันลด damage ให้ทีมก็ได้อ่ะลุกมันก็จะมาช่วยในการเพิ่มบล็อกให้คุณแล้วคุณปรับของคือตัวนี้มันเป็นตัวละครที่ ช่วยให้คุณปรับ item ได้ดีขึ้นนะครับสมมติคุณอยากมีเซ็ตให้มันอึดขึ้นคุณก็ใส่ได้แต่ skill ลุกมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือมียกโล่ แล้วก็มี คล้ายๆลูดี้เลย ตีหนึ่งตัวแล้วก็หมดสติ ใช่ไหมไม่มีนี่หว่ามันก็แค่ตีหนึ่งตัวเฉยๆนั่นแหละ แต่ลุกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่แบบ เอามาทำให้คุณปรับของง่ายขึ้นคุณก็จะไม่ต้องใส่บล็อก item ให้มันลอยละเพราะว่าคุณมีลุกยืนเฉยๆก็เพิ่มบล็อก ไอ้ตัวเนี้ยผมบอกเลยมี passive ลับก็คือเวลาคุณสุ่มกาชามันก็จะโผล่มาให้คุณเห็นผมล้อเล่นนะอันนี้ไม่ใช่ล้อเล่นเฉยๆโอเค โอเค ตัวต่อไป ชานชาเลอร์ ข้างๆกันเลย
ไปคว้าชัยชนะกลับมา
ชานชาเลอร์มีฟื้นฟู HP ตัวเองเมื่อ HP ตัวเองต่ำกว่า 50% ก็คือเด้งเลือดได้ครั้งหนึ่ง แล้วก็ศัตรูทั้งหมด damage เบาลง 11% ก็คือจะสร้างความเสียหายลดลง 11% แล้วก็มี passive ก็คือ ศัตรู3คน ถ้าชาชเลอร์ตีครบ3ครั้งจะสร้าง fix damage 1,285 แต่ถ้า up skill ก็จะเป็น 1,930 ซึ่งเยอะนะ เยอะเลยนะ 1,940 นี่คือเยอะเลยนะ แล้วก็ถ้า C6 จะมีโล่ให้ตัวเองเมื่อไอเนี้ยทำงาน ชาชเลอร์มีพลาดเป้าด้วยนะ skill นี้มีพลาดเป้าไป3คน แล้วมันก็จะเล็งศัตรูแถวหลังด้วย ชันชเลอร์ผมว่าเป็นตัวละครที่ไม่แย่เลยเพราะว่ามี ลด damage ศัตรูแล้วก็มี damage ด้วย fix damage ใครที่มีชานชเลอร์แล้วยังไม่มีเพตันนะใส่ชานชเลอร์มาแทนเพตันก่อนได้ อ่ะผมคิดว่าตัวละครมันแทนพอแทนเพตันได้เพราะว่าหน้าที่มันคล้ายๆกันก็คือ fix damage ศัตรู แถมมีลด damage ศัตรูด้วยแล้วก็เป็นเรื่องเลือดตัวเอง ก็เป็นตัวทางเลือกนะครับไซเลอร์แทนเพลตันได้ ใครไม่มีคาม่าก็อาจจะใส่ครับใส่ไซเลอร์ไปแทนคาม่าก็ได้เหมือนกัน ประมาณนี้ ส่วนลูซี่กับเซร่าเนี่ย เป็นตัวละคร ล้าง debuff ครับ เป็นตัวละครเป็นสายล้าง debuff เซร่าจะมีการหลับให้ทีม แล้วก็มี heal ให้ตัวเองนิดหน่อย แล้วก็มีล้าง debuff ให้ทั้งทีม กับเพิ่มป้องกัน ซึ่ง มันก็โอเคครับตัวนี้ผมว่ามันก็โอเคถ้าเอาการหลับได้กันจอนคีได้ตัวนี้แล้วก็มี ล้าง debuff แต่มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากผมก็เลยให้ วางนี้แทนมันก็เป็นตัวล้างที่แบบตัวทางเลือกนะเป็นตัวล้างได้เหมือนกัน แล้วก็ ลูซี่
ลองทำตามฉันดูสิ แบบนี้
ก็เป็นตัวล้างเหมือนกันหน้าที่เหมือนกันเลยครับหน้าที่เหมือนกับไอเซร่าเลยแต่ว่าจะล้างได้3อันนะเซร่าล้างได้2อัน ก็คือหน้าที่เดียวกันแล้วแต่ลูซี่จะดีกว่านิดหน่อยเพราะว่าลูซี่มีฮิวให้เพื่อทั้งทีมด้วยมีเป็นตัวฮิวด้วย แล้วก็มีกันพิษซึ่งก็ meta ตอนนี้ก็ไม่ได้มีตัวพิษที่น่ารำคาญก็ passive ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็เป็นตัวล้างเฉยๆนะครับลูซี่ ยูอิเป็นตัวละคร เอามากันเผาพายได้ผมบอกเลยตัวนี้ ตอนแรกเนี่ยผมลองเอาเล่นละยูอิเนี่ย เพราะผมเจอพายบ่อยแล้วมันก็ติดเผาใช่ไหมผมก็เลยเอายูอิมาใส่ แล้วทีเนี้ย ยูอิ ไม่ work <laughs> ผมบอกเลยไม่ work เลยยูอิ มันไม่ได้ตัวมันไม่ได้อึดขนาดนั้นแถมการเผาก็มันก็กันได้ไม่เยอะขนาดนั้นเพราะว่าพอ พายเนี่ย skill มันมีขจัดปั๊บอยู่แล้ว พาย skill มีขจัดปั๊บอยู่แล้วแล้วก็โดนเผาอยู่ดี ก็ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ คารอนก็มีตัวเป็นการเลือดไหลถ้าเป็น meta เลือดไหลก็เอาตัวอาจจะเอาตัวนี้มาใช้แล้วก็ตัวเองมี heal ลีเป็นตัวล่อเป้า ลีเป็นตัวล่อเป้าแล้วก็โต้ปกติหน้าที่คายเจฟอะมาโต้เหมือนกันแต่ว่าลีมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อารากอน มันเป็นตัวทำซีซีครับ
เพื่อ Seven Knights
เพราะว่า skill นี้มันมีปกติ 60% เลยนะ อัพก็เป็น70แล้วก็ไปเร่งเธอด้วยถ้าอัพที6แต่อารากอนเนี่ยจะมี passive คล้ายๆกับอลิส ก็คือ เมื่อตัวเองโดนโจมตีมันจะ heal ตัวเองเท่ากับ 40% ของพลังป้องกันมันก็อึดพอสมควรนะอารากอนเนี่ยอึดพอสมควรเลย แล้วก็เป็นลดพลังโจมตีทั้งหมดด้วย ก็คือทำให้เราโดน damage เบาลงด้วย แล้วก็ถ้าเป็น C2 อารากอนจะ ใช้ skill นี้แล้วมันจะลดอัตราคริ 27% ซึ่ง ก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าทีมถึกปกติมันก็ทำ block loss กันอยู่แล้วมันก็ไปติดคริกันอยู่แล้วนะ แล้วก็ตีปกติเนี่ยจะลด down skill ยิงปืนใหญ่9วิ ก็คือตัวนี้มันเอามาสแปมปกติครับแค่เลยแล้วก็เอามาลดความโจมตีศัตรูแค่เลยอารากอนตัวมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอารากอนเนี่ย คาริน คารินเนี่ยเป็นตัวชุบเพื่อนคล้ายๆโรซี่ชุบ2คนเหมือนกันชุบได้เหมือนกันยุบอีกก็ชุบเพื่อนได้เหมือนกันนะ แต่คารินเนี่ยข้อเสียของมันคือมันบาง มันไม่ค่อยอึดแล้วก็ ตัวมันฮิวแค่ตัวเดียวมันฮิวแรงนะคารินฮิวแรงแรงมากเลยนะแต่มันฮิวแค่ตัวเดียวไง มันก็เลย ไม่เก่งส่วนไอ้นี่ไม่ต้องถามผมมันครับมันผมใส่มาเฉยๆเพราะมันตัวป้องกัน แต่ถ้า skill ของมันคืออะไร skill มันคือเพิ่มมันคือตัวอึดมันคือตัวรับตีนเลยมัน buff ตัวเองอย่างเดียวอะไอตัวเนี้ยมัน buff ตัวเองเดียวเลย <laughs> buff ป้องกัน buff บล็อก buff ตัวเองก็คือมันเป็นตัวรับเท้าเหมือนกัน ก็ tier list ก็จะประมาณนี้ฮะใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้นะหรือว่าแบบ tier list เอ้ยตัวนี้มันไม่ควรจะอยู่ตรงนี้นะหรือแบบตัวนี้ควรอยู่ตรงนั้นหรือว่าผมพลาดตัวอะไรไปก็บอกได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ